สวัสดีครับ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สิบสามนะครับ คลิปนี้ใช้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณหนุ่มมาทบทวนเรื่องของแผนผังนะครับ หัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องของการค้นหาข้อมูลนะครับ นักเรียนอาอาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับในการค้นหาข้อมูลคุณหนุ่มแนะนำให้ใช้เป็นมือถือคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเราเรียกว่าสมาร์ทโฟนที่สามารถติดต่ออินเทอร์เน็ตได้นั่นเองจะสะดวกมากกว่านะครับ ในการทำใบงานต่างๆนะครับ ซึ่งในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆ มันสามารถเชื่อมต่อได้ที่อะไรครับ มือถือที่เราเตอร์ หรือจะเป็นสายเน็ตสายแลนหรือว่าอะไรครับ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ Wi-Fi ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของความรู้บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเปิดเข้าไปดูอะไรต่างๆ ควรอยู่ในการควบคุมของผู้ปกครองนะครับ เด็กๆอย่าดูเยอะจนเกินไป อาจจะทำให้สายตาเสียสายตาสั้นได้นะครับ แล้วก็อย่าเข้าไปในเว็บที่เป็นเว็บพนัน เว็บที่อะไรครับ เว็บที่ทำให้เกิดอันตรายต่อตนเองอาจจะโดนหลอกลวงได้นะครับ การสืบค้นหาข้อมูลโดยใช้ Search Engine ตัวเนี้ยสัปดาห์ที่แล้วคุณหนุ่มอธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะมาเพิ่มเติมให้เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับที่เห็นคุ้นชินคุ้นตาเราจะมีทั้ง Internet Explorer Google Chrome และก็ Mozilla Firefox ในการค้นหาข้อมูลใช่ไหมนะครับ ลองไปค้นหาใบงานสัปดาห์ที่แล้วง่ายมากเลยใช่ไหมลูก แต่ส่วนมากเราจะใช้ Google Chrome กับ Internet Explorer ตัวนี้ใช่ไหมครับหรือว่าใครที่บ้านมีคอมพิวเตอร์นะครับ Google Chrome อาจจะมาหลบอยู่ในฮะ หลบอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมครับ อาจจะมาคลิกที่หน้าต่าง Windows นะครับ ที่ Start มันก็จะมีปุ่มขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาหา มันจะอาอาจจะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะไม่ว่าจะทำด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ พื้นฐานเดียวกันเลยก็คือเวลาที่เราต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเราอยากรู้ข้อมูลอะไรเราต้องอะไรครับ ไปกรอกข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ สมมติอยากรู้เรื่องโรงเรียนวัดศรีเมืองเราก็พิมพ์คำว่าโรงเรียนวัดศรีเมืองแล้วข้ออะไรครับ กด Enter หรือกดปุ่ม Go นั่นเอง ข้อมูลต่างๆก็จะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ในสัปดาห์นี้ครูหนุ่มจะมีแบบทดสอบให้เป็นการทดสอบนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนนะเป็นการทดสอบไหวพริบของเราเองนะครับในการที่เด็กๆทำใบงานมาหลายๆสัปดาห์และโดยส่วนมากจะเป็นการเสิร์ชจากข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นมาดูกันเลยผลลัพธ์ที่เกิดจากการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตสิ่งที่แสดงในส่วนแรกๆมักเป็นข้อมูลลักษณะใด ข้อมูลใหม่ที่สุด ข้อมูลในประเทศข้อมูลที่มีเนื้อหาเยอะที่สุดข้อมูลที่มีผู้เลือกมากที่สุด ตอบอะไรดีเอ่ยฮะจูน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 สมองกลับมาก่อนตอบคำถามคุณหนุ่มก่อนนะครับเวลาเรากดค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมสมมติเราพิมพ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้าไปปุ๊บ แล้วกด enter หรือว่าสั่งให้มันค้นหามันจะขึ้นอะไรมากที่สุด ขึ้นสิ่งไหนมากที่สุดอ่าลองตอบดูครับ นาน มันจะอะไรครับจะขึ้น ขึ้นข้อมูลที่คนค้นหามากที่สุดสมมติตอนนี้ข่าวดาราคนไหนดังใช่ไหม เราพิมพ์เข้าไปปึ๊บมันก็จะขึ้นปึ๊บขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของคนคนนั้นเลยเยอะมากใช่ไหมนะครับลองลองดูนะ นะครับ ถ้าต้องการหาแนวทางการประกอบ รถของเล่นอ่าฉันต้องการประกอบรถของเล่นนะฉันควรเลือกบริการใดบนอินเทอร์เน็ต ลองดูนะ ไลน์ Gmail YouTube Facebook บางคนตอบได้เลยหนูเห็นคุณพ่อคุณแม่จะทำอาหารเปิด YouTube ดูใช่ไหมเออใช่หรือเปล่าลองตอบดูครับ ใช่เลย YouTube เป็นครูอย่างดีในในอ่าเป็นบทเรียนอย่างดีในอินเทอร์เน็ตนะครับเราเลือกที่จะเสพเลือกที่จะดูได้นะครับอย่างคุณหนุ่มอยากรู้เรื่องอ่าการปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยคุณหนุ่มก็ดูจาก YouTube ได้นะครับ ข้อมูลจากแหล่งใดมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุด หนึ่ง ข้อมูลจากวิกิพีเดีย สอง ข้อมูลจากเว็บไซต์ของกระทรวง สาม ข้อมูลจากเว็บไซต์สถาบันการศึกษา ข้อสุดท้ายข้อมูลจากเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐบาล ตอบอะไรดีครับ อันไหนน่าเชื่อถือน้อยที่สุด มันน่าเชื่อถือหมดนั่นแหละ แต่อันไหนน้อยที่สุด ใช่แล้วครับ เป็นข้อมูลจากวิกิพีเดีย เพราะทั้งสามข้อข้างล่างนี้เป็น เป็นอะไรครับ เป็นหน่วยงานของราชการ เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือทั้งนั้นเลย อ่ะ ข้อต่อไป ถ้าต้องการเลือกข้อมูลที่ทันสมัยควรเลือกข้อมูล จากเว็บไซต์ใด เว็บไซต์ที่มีเนื้อหาเยอะ เว็บไซต์ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุด เว็บไซต์ของหน่วยงานราชการ และเว็บไซต์ที่ระบุเวลาในการสร้างข้อมูล หลายคนตอบได้แล้วใช่ไหมครับ อ้าว ตอบอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ ถ้าเราต้องการดูข้อมูลที่มันทันสมัย เว็บไซต์นั้นมันต้องระบุเวลาในการโพสต์ข้อมูลนั้น ใช่ไหม บางทีอาจจะค้นหาปุ๊บข้อมูลที่เขาอัปโหลดอาจจะเป็นของปีที่แล้ว แสดงว่ามันทันสมัยไหมลูก ไม่ทันสมัยใช่ไหมครับ ดังนั้น เวลาในการโพสต์ เวลาในการค้นหาข้อมูล หรือว่าเนื้อหาข้อมูลที่เขาอัปโหลดขึ้นมาให้เราดู มันต้องระบุระยะเวลาชัดเจน ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเพื่อทำภาพ เกี่ยวกับแผนที่ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านนะ รอบประเทศไทย คำค้นใด เหมาะสมมากที่สุด หนึ่ง แผนที่โลก สอง แผนที่ประเทศไทย สาม แผนที่ไทยสมัยโบราณ สี่ แผนที่ ประเทศเพื่อนบ้านของไทย ติ๊กตอกตะลิกติ๊กตอกตอบครับผม ใช่แล้วครับ ตอบข้อสี่คือ search คำว่าแผนที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยชัดเจนเลย อ่าท้ายสุดครูหนุ่มมีใบงานสำหรับสัปดาห์ที่สิบสามนะครับ ให้ทำอะไรเอ่ยนะครับ ให้นักเรียนไป search หาข้อมูลนั่นเอง search หาข้อมูลโดยอะไรครับ ในครั้งนี้ต้องอะไรครับ ต้องบอกด้วยว่าใช้เครื่องมืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ช่องนี้เป็นลำดับนะ ช่องนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ ช่องนี้เป็นอะไรครับ เป็นประโยชน์ที่ได้ได้จากการใช้งานอ้าวตัวอย่างตัวอย่าง ข้อหนึ่ง สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือของคุณพ่อคุณแม่คือเครื่องมือที่หนูใช้ ประโยชน์คืออะไรครับอ๋อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำอะไรครับ ค้นหาข้อมูล ข้อมูล ข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลเรื่องวันแม่ส่งคุณครู ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะนะครับ อ่า พอจะทำได้ไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่า ลองดูนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ ถ้าใครได้รับใบงานก็ทำในใบงานแล้วส่งให้คุณครูประจำชั้นนะครับ ในประมาณสี่สัปดาห์ข้างหน้า หรือถ้าใครไม่มีไม่ได้รับใบงานนะครับ เขียนลงในสมุดได้ตีตารางคล้ายๆใบงานที่ครูหนุ่มให้ดูใน YouTube เนี่ยนะครับ แล้วก็เขียนเขียนเสร็จแล้วระบุชื่อตัวเองให้ชัดเจน แล้วอะไรครับ ถ่ายรูปใบงานที่หนูทำส่งให้คุณครูประจำชั้น เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะส่งมาให้คุณหนุ่มตรวจเอง แล้วคุณหนุ่มก็จะให้คะแนนนะครับ สัปดาห์นี้จบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันในสัปดาห์ที่สิบสี่ ขอให้มีความสุขในการทำใบงานปลอดภัยจากโควิด ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ สวัสดีครับ